ค่ะสวัสดีช่วง บ่ายวันนี้นะคะ วันนี้พี่เพ็ญกับพึ่งได้ไปปีนมะขามเทศมาเนาะ ก็เลยพากันมานั่งคัดมะขามเทศกันเพื่อที่จะไปส่งลูกค้าในตัวอำเภอนะคะ ก็วันนี้มะขามเทศที่ สวนของพี่เพ็ญจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะมากหรอกค่ะ ปีนี้ก็ต้นใหญ่ๆก็ ออกอยู่ประมาณสองสามต้นค่ะ เพราะที่สวนใหญ่มันกำลังออกเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดน้ำเปิดอะไรใส่ให้เป็นระบบระเบียบเท่าไหร่ค่ะ มันก็เลยยังพอมีบ้างแต่ที่สวนหลังบ้านนี้จะเยอะหน่อย ก็ วันนี้พี่เพ็ญจะพามารู้จักกับมะขามเทศในสวนพี่เพ็ญนะคะ ก็มีอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกัน ก็พันธุ์แรกก็คือพันธุ์กำไลเนี่ยค่ะ ของเขาจะสีสันสวยงามค่ะ พันธุ์กำไล นี่ ลักษณะของเขาก็จะเม็ดป้อมกลมๆนิดนึงนะคะ จะสู้พันธุ์สีชมพูที่แบบเม็ดอวบๆกว่า ตัวนี้จะสีชมพูนะคะ พันธุ์สีชมพู แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่เพ็ญจะพามารู้จักพันธุ์กำไลกัน นะคะ พันธุ์กำไลนะคะ เนื้อเขาจะออกแดงเข้มๆถ้าแก่ถ้าสุกเต็มที่นะ เนี่ยค่ะ เนื้อจะเข้มเลยค่ะ นี่สวยเลย แดงแป๊ดเลยเนื้อเขา นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เนื้อจะสุกแดงเต็มที่ ก็กินไปแล้วก็รู้สึกว่าจะฉ่ำๆแล้วก็ หวานฉ่ำอะค่ะ ถ้าความรู้สึกพี่เพ็ญนะ แต่ไม่รู้คนอื่นจะรู้สึกยังไง เนื้อก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่กำลังดีค่ะ มันไม่อุ้มน้ำเท่าไหร่ แต่มันจะออก ฉ่ำๆ คือถ้าเกิดอย่างเป็น
หวานฉ่ำละมุนละมุน
อีก อีกพันหนึ่ง เดี๋ยวพี่เพ็ญพาบอก อีกพันหนึ่งก็พันเป็นพันสีชมพูเนาะ พันสีชมพูมันจะออกหวานมันนิดๆค่ะ แล้วแต่คนชอบอีกแหละว่าจะชอบลักษณะไหนก็ หาซื้อไว้ทานกันพันส่วนพันสีชมพู พี่เพ็ญก็มีกิ่งพันธุ์ขายนะคะ แล้วก็สีพันกำไลก็มีแต่ว่าถ้าจะ สั่งจองยังไงก็มีกิ่งตอนขายค่ะ กิ่งตอนที่สวนพี่เพ็ญก็จะเริ่มตอนช่วงหน้าฝนนี้แหละค่ะ ก็จะเริ่มตอน ก็ ถ้าสนใจยังไงก็เบอร์พี่เพ็ญนะคะ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง ค่ะ แอดไลน์ไว้เลย เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ เบอร์พี่เพ็ญใช้เป็น ไอ ดี ไลน์เลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพิ่งแกะไอตัวพันธุ์สีชมพูที่มัน มันแตกๆลูกอวบๆอะ มาให้ดู เดี๋ยวเป็นแยกให้ดู แกะเป็นเม็ดออกมา
ไหนอะหนูยื่นไปเมื่อกี้อะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นก็ได้ มันฟูไหมล่ะ
พูดแล้วเนาะ
นี่แหละค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์กำไลนะคะ
ไม่สวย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 
ตัวนี้จะพันธุ์กำไล นี่สีแต่สีเขาจะแดงสดใสมากเลยค่ะ พันธุ์กำไล ก็ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์กำไล เดี๋ยวให้พึ่งให้ดูพันธุ์สีชมพู อันนี้คือเขายังไม่แก่เต็มที่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่แก่เต็มที่คือเขาจริง ๆ เขาน่าจะบานแล้วก็ฟูได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ขนาดนี้ก็กำลังอร่อยแล้วค่ะ ออกมัน ที่สวนพี่เพ็ญจะไม่ได้ฉีดพวกยากันเชื้อราหรืออะไรเลยนะคะ ที่สวนพี่เพ็ญจะใช้ธรรมชาติบำบัดเลยค่ะ ธรรมชาติ ธรรมดาธรรมดา พี่เพ็ญก็จะแขวนพวก เอ่อ ฟีโรโมนตัวผู้ให้ล่อแมงวันทองอะไรเงี้ยให้เขามาเกาะกินตามต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ตามอย่าให้ไปเจาะพวกนี้ค่ะ ลดลดเปอร์เซ็นต์การเจาะของแมลง ก็จะประมาณนี้แหละ ก็มะขามเทศเขาจะเสียอย่างหนึ่งคือเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะส่งส่งก็ยากพี่เพ็ญไม่ค่อยอยากจะส่ง ส่งออนไลน์ก็ยากก็เลยไม่ค่อยอยากจะส่งเท่าไหร่
กำลังสวยเลย
นะคะ เทียบดูนะคะ นี่ สีชมพูกับกำไล ตัวกำไลสีสันจะสวยมากๆเลยค่ะ
สวยด้วยเลย
ถ้าสนใจยังไงอยากได้กิ่งพันธุ์นะคะ เดี๋ยวพี่เพ็ญให้เบอร์อีกทีหนึ่งก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ตัวเดียวกันนะเฟซพี่เพ็ญก็เพ็ญดวงฉ่ำนะคะ ถ้ายังไงก็ติดต่อมาได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ